อีกหนึ่งท่านครับเป็น CEO ของบริษัท Pulse Science นะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ขอคุณณัฐีอินทเสนนะคะ ในมุมของสวทชนะคะ ซึ่งมีบทบาท ต่อการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีความมั่นคงแบบสองทาง อะไร คือแผนระยะสั้นกลางและระยะยาว เพื่อประยุกต์เทคโนโลยี Dual Use นะคะ และสามารถเชื่อมโยงกับภาคเอกชนต่อเรื่องการส่งเสริมอุตสาหกรรมนี้ได้ยังไงคะ
ครับผม ก็ที่จริงแผนนี้ก็เคยได้ยินมาสักพักแล้วครับ
ค่ะ
ฟังทีไรก็ชื่นใจในฐานะของผู้ประกอบการเองและของประชาชนนะครับ มันหมายถึงความเตรียมพร้อมและวิสัยทัศน์นะครับ ซึ่งมีมาจากทั้งทางด้าน ของหน่วยงานภาครัฐเอง หรือแม้กระทั่งสมาคมของเรา ที่จริงเนี่ยตั้งแต่ผมเข้ามาอยู่ในสมาคมเนี่ยผมก็รู้สึกเลยว่าสมาคมเรานี่ตอบโจทย์เลยได้หลายอย่างมากเลยนะครับทางพลังงานอย่างเงี้ยอย่างเมื่อกี้ท่านดรก็บอกว่ามีการห่วงเรื่องของลิเธียม ซึ่งเป็น rare earth หายาก
ค่ะ
ก็มีสมาชิกเราก็ทำเรื่องของเป็นอลูมิเนียมอะไรพวกนั้นก็มีนะครับเป็นอลูมิเนียม
หาตัวทดแทนเข้ามาแล้วก็ราคาถูกกว่าด้วย
แบตเตอรี่ใช่ ครับ ใช่ครับคือทางภาคเอกชนจริงๆแล้วเนี่ยครับคือเมื่อก่อนเราเจออะไรเนี่ยเมื่อก่อนผมอยู่ตัวคนเดียวเนี่ยนะครับเจอปัญหาเจอวิกฤตอะไรที่เข้ามาที่เป็นปัญหาจากภายนอกเนี่ย ทุกคนได้แต่ปรับตัว แต่วันนี้ถ้าเรามองเข้ามาแล้วเราเห็นวิสัยทัศน์นะครับของผู้นำจากหลายๆฝ่ายเนี่ยทำให้เราอาจจะเปลี่ยนคำว่าปรับตัวเป็นการ วางแผนร่วมกัน เพราะเราเห็นโรดแมพละตอนนี้นะครับว่า อะไรก็ตามนะครับที่เกิดขึ้นตอนนี้เรามีวางแผนการวางแผนที่ดี มีหน่วยงานที่มีวิสัยทัศน์ มีการรองรับมีแผนงานนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยของผมเนี่ยเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่มีเรื่องอะไรที่มาบรรยายเยอะนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ ประสบการณ์การใช้มากเทคโนโลยีมากกว่าลักษณะที่เป็น
ค่ะ
dual use เหมือนกัน ก็คือของเราเนี่ยเนื่องจากเราจริงๆ เราไม่ได้มาจากสายของ military โดยตรง ของผมจริงๆผมโตมาจากทางด้านการแพทย์ด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ
เราเป็นบริษัทที่ได้รับรางวัลนวัตกรรมนะครับมาก่อนทั้งที่เป็นของ NIA เองนะครับ แล้วก็ของ International Innovation Award เอง ซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากทางการแพทย์ก็คือเราได้มาจากไอ้พวกตู้ผสมเทียมภายนอก คือตู้ที่จำลองเหมือนร่างกายคนสำหรับทำงานพวก การผสมเทียมไข่กับสเปิร์มอะไรพวกนั้นนะครับ แล้วก็เราก็ทำในเรื่องของภัยพิบัติอยู่ช่วงหนึ่งก็คือ เราก็ทำ รถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทาน
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเป็นรถที่ใช้เก็บโควิด ตอนนั้นเรา ต้องการที่จะควบคุมการแพร่กระจายของโควิดทางประเทศนะครับ ตอนนั้นก็คือมาปุ๊บไม่มีใครรู้เลย อันนี้คือการปรับตัวเอกชนละเราจะทำยังไง
ค่ะ
ตอนนั้นผมก็ตั้ง ชมรมขึ้นมาเล็กๆนะครับกับท่านอาจารย์แพทย์ แล้วก็กับ ทาง partner ซึ่งเป็นญาติๆกัน เราก็ตั้งกลุ่มที่
ค่ะ
CTRT
อืม
Thailand COVID Response Team เราสร้างรถขึ้นแรกคันแรกขึ้นมามอบให้กระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
แล้วก็ได้พระมหากรุณาธิคุณจากในหลวง
อื
ก็ให้สร้างขึ้นใช้ทั่วประเทศ
ม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยออกจากบ้านไปเนี่ยไม่มีใครได้รับวัคซีนสักคนเลย
ค่ะ ไม่มีใครกล้าออกจากบ้านด้วยค่ะ
ใช่ใช่ครับพวกแค่เปิดประตูก็เครียดแล้วเมื่อก่อนแบบ
ค่ะ
ลูกจะเปิดประตูออกไปรับอากาศเนี่ยอยากจะปิดอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็เลยสร้างรถขึ้นมาควบคุมเป็นคลัสเตอร์ นะครับ ก็คือกลุ่มไหนที่ระบาดเราไปปิดล้อม กลุ่มไหนที่ระบาดเราปิดล้อมนะครับ หลังจากได้รับวัคซีนปุ๊บเราก็จะเปลี่ยน วิธีการทำงาน หลังจากปิดล้อมมาเป็นการตั้งรับละ
ค่ะ
เพราะเราถอยเข้าหาโรงพยาบาลเพราะคนก็ต้องทำมาหากิน
อื
นะครับ
ม
ก็อย่างที่ท่านนายกพูดก็คือเรื่องของ การกินดีอยู่ดีก็มาจากการทำมากิน
ค่ะ
มันก็ถือว่าเป็นภัยคุกคามอย่างหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้เทคโนโลยีนะครับการทาง ที่มาจากกลางการทหารหรือจากทหารไปหาพลเรือน ผมว่าสามารถที่จะ
ค่ะ
apply ใช้ได้ร่วมกันหมด นะครับ อย่างส่วนตัวของผมเองอย่างบริษัทเราเนี่ยครับถ้าลงไปชั้นหนึ่งจะเห็นที่มีโดรนตัวใหญ่ๆอยู่งั้นนะเป็นโดรนที่เป็น heavy lift เพียงแต่ว่า heavy lift เนี่ยคือมีแรงยกสูง เราจะเอาอะไรไปใส่เขาล่ะ ก็คือ wedge นี้คือเอาไปทำอะไร wedge นี้คุณจะเอาไป ลักษณะแบบนี้ก็คือเอาไปกู้ภัยนะครับพาทหารออกมาจากพื้นที่ปะทะ
ค่ะ
หรือใช้ส่งกำลังบำรุง ใช้ทดแทนเฮลิคอปเตอร์ และยิ่งกว่านั้นเราก็ใช้ภารกิจอย่างอื่นได้ อย่างเช่น ภารกิจที่เรา อาจจะไม่คาดคิดว่ามันเกิดขึ้น อย่างเงี้ยอย่างเช่นท่านนายกได้มอบภารกิจให้ผมอันหนึ่งคือเรื่องของการควบคุม เขาเรียกอะไรการลุกล้ำเขตทำกินจากช้างป่า
อ
ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าทุกวันนี้ช้างป่ามีเยอะมากนะครับ
ืม
เพราะเราฆ่าอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย มันมีกฎหมายคุ้มครองเขาอยู่
ค่ะ
จำนวนก็เพิ่มอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเขามาทำลายเลือกสวนไร่นาบ้านช่อง นะครับ แล้วก็เป็นภัยกับชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน เราก็เอาโดรนที่เป็น
ค่ะ
heavy lift เนี่ยครับออกบินลาดตระเวนไป เจอปุ๊บเราก็ใช้เครื่องนำส่งยาสัตว์ อันนี้คือ
อืม
หลักการอย่างสุภาพจริงๆคือปืนยิงยาสลบนั่นเอง นะครับเข้าทำการขับไล่โดยใช้เสียง
ค่ะ
โดยใช้ flash bomb โดยใช้ bomb ที่มันมีเสียงนะครับทำให้เขาล่าถอยออกไปนะครับ อันเนี้ย ถ้าเราดูทางทหารเราใช้ทำอะไร นะครับเราก็เปลี่ยนอาจจะใช้เป็นอาวุธเพื่อการผลักดันนะครับใช้ติดกับเลเซอร์เพื่อการชี้เป้าหรือว่าใช้ตรวจการหน้านะครับก็คือของอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราสามารถที่จะ apply ให้มันสามารถเอาไปใช้กับแอปพลิเคชันต่างๆได้เนี่ย
ค่ะ
มันจะมีประโยชน์อีกมากมายนะครับแล้วก็ที่จริงเราก็เอามา integrate รวมกันนะครับอย่างที่ท่านนายก พูดไว้ว่ามันจะไม่มีประโยชน์เลยถ้ามันไม่สามารถสื่อสารกันได้
ใช
เพราะฉะนั้นนะครับทุกอันเนี่ยถ้าสมมติเราจัดเป็น
่
system เต็มๆได้จริงๆนะครับอย่างเมืองฉลาดเราเนี่ย
แล้วมา connect รวมกัน
ใช่ เราก็จะเห็นภาพเดียวกันเลยแม้แต่กระทั่งบางอันพอดีว่าผมมีโอกาสไปประเทศสหรัฐอเมริกาประมาณ
มันจะ ค่ะ
ปลายปีที่แล้วในงาน CES เป็นงานแสดงเทคโนโลยีครั้งใหญ่เลยนะครับที่ลาสเวกัสอย่างเงี้ย มันก็มีเทคโนโลยีอันอื่นที่อันหนึ่งที่ผมสนใจมากเลยอย่างเช่น เทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการเตือนการนอนหลับ
โอ
ไม่ได้ใช้กับคนธรรมดาแต่ใช้กับคนขับรถ
้
ความปลอดภัยในท้องถนน
อ๋อ
อย่างเงี้ยครับผม
เหมือนเห็นที่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะค่อนข้างแบบเพราะว่าถนนของบ้านเขาค่อนข้างไกล
ขับไกลไกลตรงแล้วก็ขับกันไวนะครับ
แต่ ของบ้านเราเนี่ยจะมีปัญหาเวลาที่เดินทางออกต่างจังหวัดหรือว่าทางตรงไกลๆเช่นออกสายใต้ขับระยะตรงไกลๆก็คนขับก็จะเพลินบางทีก็เผลอ
ครับ
แบบมีหลับในบ้าง
ครับ
อันนี้มันจะยังไงอะคะ
ก็มันก็จะเป็นตัวที่คล้ายๆกับเหมือนกับปลอกรัดศีรษะแต่เล็กๆนะครับเบาแล้วไม่เกะกะอย่างเงี้ยเขาก็จะวัดเรื่องของ ปริมาณออกซิเจนการเต้นของหัวใจชีพจรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะไปเทียบกับ Data เมื่อคนเราใกล้หลับอยู่ภาวะง่วงหรืออะไรพวกนี้นะครับก็จะทำการ warning ในรถก็อาจจะมีอุปกรณ์อย่างเช่นอาจจะเป็นกฎหมายเลย
อันนี้เสียง warning หรือเปล่าคะ อ๋อไม่ใช่นะคะ
อันนี้อาจจะมีหลายท่านหลับนะครับ อาจจะเป็นไฟอย่างเงี้ยแล้วไฟนี่ก็แจ้งไปที่ศูนย์การจราจร อย่างเงี้ยนะครับหรือแม้ในท้องถนนเองก็อาจจะมีไฟเตือนสักอันหนึ่งว่าตอนนี้ถนนเนี่ยมีคนประเภทนี้อยู่ประมาณสักส่วนหนึ่งให้
ค่ะ
บุคคลสัญจรควรระวังอันนี้คือเป็นแพลตฟอร์มที่สร้างจากความคิดของสตาร์ทอัพในต่างประเทศพอดีงานนี้มันจะเป็นงานที่รวมสตาร์ทอัพ เล็กๆนะครับจากหลายประเทศด้วยกันเพราะฉะนั้นเราจะเห็นไอเดียมากมายเลย
ค่ะ
นะครับพอดีว่าผมก็มาดูแผนของทางสมาคม ที่เราท่าน นายกได้ present ไปเมื่อกี้ก็คือผมก็ค่อนข้างมั่นใจ คือเทคโนโลยีบางอย่างนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปแข่งกับต่างประเทศถึงขนาดต้องไปสร้างเครื่องบิน ขับไล่หรือเครื่องบินโดยสารแข่งอะไรกับเขา ผมเชื่อว่าคนไทยทำได้ยิ่งเทคโนโลยีที่มันกำลังเริ่มนะครับแล้วมีเทรนด์และมี
ค่ะ
โอกาสที่ใช้กันเยอะๆเนี่ย คนไทยสามารถสร้างเองได้นะครับเราก็ช่วยกันเพราะที่จริงอ่ะในส่วนของคลัสเตอร์ทั้งหมด 12 คลัสเตอร์ เมื่อเรามองเข้าไปเนี่ยนะครับเรามีผู้เชี่ยวชาญมากมายเลย นะครับบริษัทหนึ่งมีผู้เชี่ยวชาญนี่แบบแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายเนี่ยถ้าเรามาจับมือร่วมกันปุ๊บนะครับ และบูรณาการนะครับเรื่องของแผนงานนะครับร่วมกับสถาบันที่มี mission ทางด้านนี้อยู่แล้ว อย่างเช่นทางสวทชเอยหรือสภาพัฒน์เอยอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเห็นความก้าวหน้าได้อย่าง
ค่ะ
ชัดเจน อันนี้ก็เป็นทั้งเขาเรียกการชื่นชมและความคาดหวัง
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นวิสัยทัศน์ของผู้นำจริงๆนะคะเพราะว่าการที่
นะครับ
สมาคมหนึ่งเนี่ยจะตั้งขึ้นมาได้แล้วได้รับความร่วมมือร่วมใจจากหลายๆหน่วยงานหลายๆห้างร้านบริษัทอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแต่ละบริษัทมีจุดเด่นก็ต่างกันถ้าสมมติว่าเขามา มีเหมือนระดมสมองร่วมด้วยช่วยกันใช่ไหมคะตรงนั้นเด่นเอาตรงนี้จับเข้ามาคือเรามันกลายเป็นเหมือนสมาพันธ์อย่างหนึ่งที่มันจะใหญ่แล้วก็แข็งแรง Impact ขึ้นในอนาคตโดยที่มี backup ที่อยู่เบื้องหลังก็คือท่านนายกที่คอยใส่ใจ นะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ ดีใจแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มารับหน้าที่ในวันนี้นะคะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ